ที่เห็นในคลิปนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับที่พะเนินทุ่งนะฮะเป็นจุดที่ชมทะเลหมอกกม.ที่36นะครับ ต้อง นั่งรถจากตรงบริเวณจุดกางเต็นท์มาอีก6กิโลนะครับมาเพื่อมาชมวิวบริเวณนี้นะครับตรงนี้จะไม่มีที่พักนะฮะไม่มีจุดกางเต็นท์ต้องนั่งรถ ขับรถ 4 wheel เข้ามานะครับ ก็นี่ครับจุดชมวิวพะเนินทุ่ง ถ้าใครไม่รู้จักนะครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับจังหวัดเพชรบุรี ก็ขึ้นเขามา พอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้าแนะนำก็คือ ควรจะมานอนค้างคืน ตรงจุดกางเต็นท์พะเนินทุ่งนะครับแล้วค่อยตื่นแต่เช้ามาดูนะฮะเพราะว่าเวลาที่ผมออกมาดูเนี่ยก็ ตี 5:30 นะครับนัดรถ แล้วก็นั่งรถมาอีก6กิโลนี่ก็ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ ถ้ามาสายก็อาจจะได้เห็นหมอกไม่เป็นทะเลหมอกแล้วนะฮะอาจจะฟุ้งๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ น่าจะมาแต่เช้าจะดีกว่านะครับ